จะเป็นวิธีการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดหรือไม่ เราจะพูดคุย สอง ประเด็นหลักๆนี้กันนะคะ กับดรเจิมศักดิ์ปิ่นทอง สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
เมื่อสักครู่ผมได้ยินคุณเกริ่นว่าเราว่างเว้นไปถึงหกปี
ค่ะ
ถามว่าทำไมสื่อมวลชนหกปีถึงไม่ทำงาน
อืม สื่อมวล
คุณจะตอบผมว่าไง
สื่อมวลชนเขาบอกว่าไม่ชอบไม่ได้ไม่ทำงานนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามปกติเขาก็เลยของงดเว้นเอาไว้ค่ะ
มันเป็นการเลี่ยงคำตอบนี้เป็นการเลี่ยงของสื่อมวลชนหรือเปล่า หรือว่าสื่อมวลชนเนี่ยกลัว
อืม
คณะรัฐประหาร
ค่ะ
ที่ยึดอำนาจ
ค่ะ
ก็เลยไม่อยากจะยุ่งด้วย
ค่ะ
มันก็ตีความได้หลายอย่างนะจะเป็นเพราะกลัว หรือจะเป็นเพราะขอตั้งหลักก่อน
<laughs> ค่ะ
ยังไม่ค่อยมั่นใจ แต่เมื่อคุณประยุทธ์ เที่ยวนี้ บอกว่ามาจากการเลือกตั้งทั้งที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งหรอกแต่ว่าเอาละ เมื่อสภาเขาเลือก และตามกติกาที่เขาร่างกันในรัฐธรรมนูญก็เอาพอจะสื่อมวลชนก็พอจะกล้า
ค่ะ
ทีนี้คุณไปดูสื่อมวลชนที่ลงว่าเป็นรัฐเชียงกง
อืม
คุณรู้จักเชียงกงไหมครับ
รู้จักค่ะอาจารย์
อยู่อยู่ที่ไหนเชียงกง
เออเมื่อก่อนนี่อยู่แถวแถว เขาเรียกอะไรนะคะอาจารย์ เออ
แถวแถววรจักรแถวแถว
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้มันก็มีอยู่หลายที่นะคะ ที่เขาเรียกว่าเชียงกงเนี่ยค่ะ
อ่ะเราก็ไปเอาชื่อเชียงกงเนี่ยมาใช้
ค่ะ
จริงๆแล้วเชียงกงเนี่ยเป็นการนำเอาของที่เขาใช้แล้วมาใช้
ค่ะ
พอจะใช้ได้แต่คนอื่นเขาไม่อยากจะใช้แล้วเขาขายทิ้ง
อืม ค่ะ
เขายกให้แล้วเชียงกงก็ไปเอาของต่างๆพวกนี้มา
ค่ะ ค่ะ
ผมฟังแล้วเนี่ยผมอดอมยิ้มในใจไม่ได้
อืม
ว่าสื่อมวลชนเนี่ยโอ้มันเก่งจริงๆสุดยอดเลย ผมนึกไม่ออกว่าเขาไปตั้งฉายาที่มันสะท้อนความจริงอะไรได้ขนาดนี้
<laughs> อืม อืม
คุณคุณรู้สึกเหมือนผมไหมว่า พอ สื่อมวลชนบอกรัฐเชียงกง
ค่ะ
เขาฉลาดที่เขาจะไม่ลงด้วยว่ารัฐบาล
อืม
เขาไม่ลงด้วยว่ารัฐมนตรี
ค่ะ
เขาไม่ลงว่ารัฐอะไร
ค่ะ
แต่ทำให้ผมต้องตีความต่อว่าเป็นรัฐบาลหรือรัฐมนตรีที่เป็นเชียงกง
<laughs>
และเขาก็อธิบายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ว่าว่าไงนะครับคำอธิบายของเขา
บอกว่าเป็นการสะท้อนภาพรัฐบาลว่าคล้ายกับแหล่งค้าขายอะไหล่มือสอง ประกอบกันขึ้นจากข้าราชการยุคก่อนและนักการเมืองหน้าเก่า แม้ใช้ประโยชน์ได้แต่ยังขาดความน่าเชื่อถือค่ะ <laughs>
<laughs> ผมนึกถึงภาพคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
อื
เห็นนึกถึงภาพคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ม ค่ะ
นึกถึงภาพคุณสุชาติ นึกถึงภาพร้อยเอกธรรมนัส
ค่ะ
นึกถึงภาพคุณสุพรอัฏฐาวงศ์หรือแลมโบ้อีสาน
ค่ะ
นึกถึงภาพร้อยไอ้พันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์
ค่ะ
กรุงศรีวิไล
ค่ะ
อะไรทำนองนี้แหละครับ
ค่ะ
ปาลีนา
เออ
อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
คุณว่าอันนี้เป็นอะไรมือสองหรือเปล่าที่เขาพูดถึงผมไม่รู้ แต่ว่ามันเกิดภาพลอยขึ้นมาผมเชื่อว่าคุณกับท่านผู้ชมคงมีความมีภาพอาจจะไม่ค่อยต่างกันมากนะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะอาจารย์
ตกลงผมคิดว่าเขาเก่งมากในการตั้งฉายาว่ารัฐ
เชียงกง
อะไรนะเชียงกง
เชียงกง ค่ะ
จริงๆแล้วผมชื่อว่าเชียงกงนะครับผมจำได้ตั้งแต่เด็กๆมาในเรื่องเชียงกงแต่ว่าบางคนอาจจะพูดชอชอช้างไม่ชัดก็เป็นเสียง
ใช่ใช่
ก็ว่าไปเอาละมันอันมันก็คือความหมายเดียวกันนั้นนั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ตัวนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ สำหรับพลเอกประยุทธ์นี่ก็ได้ฉายาว่าอิเหนา เมาหมัดค่ะอาจารย์มาจากการที่นายกเนี่ยเอ่ออาจจะเคยพูดถึงรัฐบาลชุดอื่นนะคะ แต่ว่าพอมาถึงยุคของตนเองนั้นก็ทำหลาย ๆ อย่างที่คล้าย ๆ กับรัฐบาลที่ที่เคยที่เคยพูดถึงเขาอะนะคะ ก็เลยนำมาซึ่งว่าเอ่อว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเอง ส่วนกรณีของคำว่าเมาหมัดเนี่ยก็เหมือนกับกรณีที่เกิดการติดขัดในการทำงานร่วมกันกับพรรคร่วมรัฐบาล งบประมาณด้วยที่ยังไม่ผ่านความเห็นชอบ ฝ่ายตรงข้ามก็รุมเร้า เหมือนกับโดนระดมหมัดเข้าถาโถมก็เลยเป็นที่มาของอิเหนา เมาหมัดค่ะ
น่าสนใจคำว่าอิเหนาเนี่ยมันมาจากภาษาที่เขากระทบกระเทียบเปรียบเปรยว่าว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเอง
ค่ะ
ทำให้สื่อมวลชนก็ลงไปด้วยนะครับว่าให้คิดถึงโครงการลักษณะประชานิยม
ค่ะ
ใช่ไหมครับเคยว่าคนอื่นเขาไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายทำเองไหม
อืม
เคยบอกว่าไม่อยากเล่นการเมืองในที่สุดหนีพ้นไหม
<laughs> ก็มาเล่นการเมืองค่ะ
เคย เคยวิจารณ์ว่ามันมีคนหนีการตอบกระทู้ในสภา
ค่ะ
ตอนนี้หนีไหม
<laughs>
เคยมองข้ามข้อคอรหาเรื่องงูเห่าการเมืองการซื้อตัวสส
อืม
อันนี้แหละเขาเขาก็พูดถึงว่าเริ่มเมาหมัดไหมว่ามันมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ออกมามีการตั้งญาติพี่น้องเข้าสภาไหม
อืมอืม
ยอมให้พรรคที่สนับสนุนใช้นโยบายค่าแรงหาเสียง
ค่ะ
อะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่ว่ามันเริ่มเมาหมัดแล้วคนเมาหมัดคุณนึกภาพออกไหม
ค่ะ อืม ค่ะมึนๆค่ะ
อิเหนา แล้วเมาหมัดด้วยก็คือ คือมันมึนอ่ะมันมันมีอะไรโอ้เต็มไปหมดเลย
มึนค่ะ ค่ะ
เหมือนกับถูกคู่ต่อสู้หรือถูกชกแล้วเมาหมดเลย
ค่ะ
ผมก็เออก็เขาก็เก่งนะผมว่าสื่อมวลชน
ช่างสรรหาคำนะคะ
คุณรู้ไหมว่าเวลาสื่อมวลชนเขาจะตั้งฉายาทีหนึ่งเนี่ยเขาทำไง
เขาทำยังไงคะอาจารย์
เขามีการประชุม
อืม
และก็มีการถกกันหนักเลยของแต่ละแต่ละตำแหน่ง
อืม อื
และคนที่หยิบยกขึ้นมาจะเป็นคนที่มีบุคลิกเด่นประจำปี
ม ค่ะ
คือมองดีก็ได้นะครับ
ค่ะ
ว่า
โดดเด่น
เราเป็นคนที่ประชาชนเขา เขาจับ จับต้อง
ค่ะ ค่ะ
ในแต่ละปีที่มีฉายามีรูปละมีภาพลักษณ์ของตัวเองออกมา
ค่ะ
แต่ละคนก็จะมีอะไรโดดเด่นนะพูดง่ายๆ
ค่ะ
แต่ก็ต้องรู้ตัวด้วยว่า สื่อมวลชนเขากำลังวิพากษ์วิจารณ์ ถ้าหลงตัว ก็ไปอย่างหนึ่งไปเลยแต่ถ้ามองว่าตัวเองจะต้องปรับปรุงอะไรเพราะว่านี่คือภาพลักษณ์
อืม
ผมว่าอันนี้ก็ก็มองได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าพอข่าวนี้ออกมาผมก็ไปเจอเพจว่า โฆษกรัฐบาล
อืม
อาจารย์นฤมลใช่ไหมครับ
อาจารย์นฤมลพินโยสินวัฒน์นะคะ
เออออกมาว่าไง
อาจารย์นฤมลเนี่ยออกมาเพราะว่าพอหลังจากที่มีฉายาของแต่ละท่านออกมาโดยเฉพาะฉายาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนักข่าวก็ไปสอบถามพลเอกประยุทธ์ซึ่งก็ดูแล้วท่าทีของท่านก็อาจจะมีท่าทีที่ไม่ค่อยจะพออกพอใจสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหนายกดูแล้วฉุนเฉียวทีเดียวค่ะทำให้อาจารย์นฤมลโฆษกของรัฐบาลเนี่ยต้องออกมาชี้แจงนะคะว่า นายกเนี่ยไม่ได้รู้สึกไม่พอใจหรือว่าไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยและเข้าใจดีว่านี่คือการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนค่ะอาจารย์
ผมอยากให้คุณลอง อ่านหรือให้ท่านผู้ชมลองอ่านคำชี้แจงของศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์
ค่ะ
ชี้แจงกรณีการตั้งฉายารัฐบาลของสื่อมวลชนทำเนียบรัฐบาลนะคะ
ค่ะ
เรื่องนี้ถือเป็นการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนที่รัฐบาลไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวและเป็นสิทธิ์ของสื่อมวลชนที่จะมีความเห็นที่หลากหลายแตกต่าง ซึ่งหากเป็นเรื่องที่เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรือไม่ตรงรัฐบาลก็พร้อมจะชี้แจง
ค่ะ
ส่วนการส่วนที่มีการเสนอข่าวว่านายกไม่พอใจต่อการตั้งฉายารัฐบาลนั้น ยืนยันว่านายกไม่ได้รู้สึกพอใจหรือไม่พอใจ
ค่ะ
เข้าใจดีว่าเป็นการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนและเชื่อว่าสื่อจะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดเพื่อสังคมและประเทศชาติเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
นี่คือโฆษกรัฐบาล หรือโฆษกประจำตัว พลเอกประยุทธ์ อ่ะผมต้องถามคุณก่อน ผมเนี่ยเคย เคยแนะนำผู้ที่จะเป็นโฆษกรัฐบาลมาหลายสมัย
ค่ะ
เขามาปรึกษากับผมผมก็บอกว่าเรามีหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเรามีหน้าที่
อืม
ในการ ให้ความจริง ไม่ใช่แถลงข่าวเท็จ
ค่ะ
และเป็นโฆษกของ คณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลเมื่อมีมติอย่างไรก็ต้องบอกอย่างนั้น
รัฐบาล ค่ะ ค่ะ
แต่บางเรื่องที่พูดไม่ได้ก็จะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็น มันเป็นความลับเพื่ออะไรก็แล้วแต่ยังพูดไม่ได้ก็บอกตรงๆแต่พูดแล้วจะไม่โกหก
อืม อืม อืมอืม
และไม่มีหน้าที่ไปปกป้องใคร
ค่ะ
เพราะเราไม่ใช่โฆษกประจำตัว
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้ พออาจารย์นฤมลเนี่ยไปออกลูกนี้เข้า
ค่ะ
มันก็เลยมีคนเอาคลิปมาให้ดูว่าเออแล้วพลเอกประยุทธ์เขาฉุนเฉียวเขาไม่พอใจสื่อมวลชนหรือเปล่าผมเลยอยากจะเชิญชวนคุณไปดูคลิปนั้น
ค่ะ ดีค่ะ ไปดูคลิปนี้กันนะคะ เป็นงานที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านไปให้นโยบายกับเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ท่านได้พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ด้วยค่ะ เชิญค่ะ
วันนี้ประชาชนก็สนใจบางคนก็จะมาถามผมว่าตั้งฉายารัฐบาลเป็นไงนายกรู้สึกไงผมไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น จะรู้สึกอะไรให้ผมดีใจให้ผมเสียใจให้ผมโกรธเหรอ อยากตั้งอะไรก็ตั้งไปเถอะครับ ไม่ใช่เรื่อง เล่นๆการทำงานของมันที่ของพวกเราไม่งั้นเจ้าที่ก็ไม่มีไม่มีไม่มีกำลังใจทำงานคนดีก็เลิกไม่อยากทำทำไปทำไม ทำไปแล้วก็ตั้งชื่อเป็นอย่างเงี้ย ผมควรจะรู้สึกอย่างนี้ไหม ถ้าผมไม่ทุ่มเทถ้าผมไม่ตั้งใจ ด่าผมมาเลย ด่าตรงๆหน้านี่แหละ ไม่ใช่เรื่องตลก เอาละเครียดอีกแล้ว เอ้ย ไม่รู้จะทำไงวะเนี่ย นะขอให้รู้ว่าผมไม่ได้ไม่ได้ สนุกสนานมากนักหรอกหลายคนอาจจะเห็นผมสนุกสนานงานโน่นงานนี้มันก็เป็นงานงานแหละ ผมมาอยู่ท่ามกลางคนสนุกแล้วผมจะไปทำหน้าเป็นมีดอยู่คนเดียวเหรอ เขาสนุกกับเขา สร้างบรรยากาศเขาบ้างตรงไหนที่มันเครียดผมก็ไปเครียดกับเขา คนเรามันต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่หรือ นะหลายคนก็ไปได้ว่า บ้านเมืองยังเป็นอย่างนี้นายกมีความสุขได้ยังไงเอ๊ะตกลงผมทำอะไรไม่ได้เลยเหรอชีวิตผมเนี่ย ฮะ มาแล้วช่วยผมพูดด้วย ผมจริงใจกับทุกท่านเสมอไม่เคยไปอะไรกับท่าน
อืม นี่คือท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังจากที่นักข่าวถามท่านนะคะ
ผมน่ะจริงใจ ต่อคนที่เป็นครูบาอาจารย์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ที่ผมเนี่ยเคย ถูกไปเป็นโฆษกไม่ใช่โฆษกรัฐบาลนะครับแต่ว่าโฆษกอะไรก็แล้วแต่ ผมเนี่ยต้องพยายามยึด ให้ได้ ว่าเราเนี่ยเป็นโฆษกของใครของอะไร
อืม อืม
หรือของตัวบุคคล และเราจะพูดจริงพูดเท็จ ได้หรือไม่ผมคิดว่าอันนั้นก็ต้องเตือนกันเป็นของธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
เหมือนถือว่านักวิชาการเตือนกันเองก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ฉายาของร้อยเอกธรรมนัส
ค่ะ
ผมว่าน่าสนใจนะเขาเรียกว่าเทามนัสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฉายาของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือเทามนัสบอกว่าแม้ว่าคดีความต่างๆของร้อยเอกธรรมนัสนั้นจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่ว่าการถูกขุดคุยก็ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งเรื่องของคดียาเสพติดในต่างประเทศ เรื่องของวุฒิการศึกษา ก็ทำให้คนยังไม่เชื่อมั่นในความโปร่งใสอะค่ะอาจารย์ ก็เลยเป็นที่มาของเทามนัสค่ะ
อืม ผมว่าเขาก็ตั้งชื่อได้เก่งมากนะครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆว่ามนัสสีเทา
ค่ะ
ก็เปลี่ยนเป็นเทามนัส
ค่ะ
มันจบเลย
ค่ะ
แต่คราวนี้พอ ผมเห็นว่าพอคุณ ผมดันจะเรียกคุณเทามนัสนะขอประทานโทษ
<laughs> คุณธรรมนัส
ขอคุณคุณธรรมนัส
ค่ะ
เอ่อพอเห็นคุณธรรมนัสตรงนี้ก็เห็นข่าวเกิดขึ้นในเช้าวันนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ว่าคุณธรรมนัสเนี่ยบอกว่า กำลังไปเจรจากับกระทรวงการ
กระทรวงการคลังค่ะ
กระทรวงการคลัง เพื่อที่จะไปขอเอาเงินลอตเตอรี่
ค่ะ
ถามว่าเอามาทำอะไรบอกว่าจะเอามาทำหมอนยางพาราแจก
อืม ค่ะ
ทั้งหมดกี่ใบนะ
สามสิบ ล้านใบค่ะ อาจารย์มูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทค่ะ
โอ้สุดยอดเลย จะไปเอาเงิน
<laughs>
หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทจากกระทรวงการคลังที่ไปเอาเงินจากหวย
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าจะได้ช่วยยกระดับราคายาง
ค่ะ
ผมคิดว่าคุณธรรมนัสนี่คงจะต้องเรียนรู้อะไรเรื่องยางพาราอีกสักนิดหนึ่งมั้งการที่จะเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการต่างประเทศ
อืม
หนึ่ง ยางพาราเราเนี่ยส่งออกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ในประเทศ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถามว่า คุณซื้อยางพาราเพื่อเอามาทำหมอนจำนวนกี่กี่ล้านใบนะครับ
สามสิบ ล้านใบค่ะ
แล้วก็เอามาแจก
ค่ะ
คุณว่า มันจะทำให้ราคายางพารามันสูงขึ้นหรือไม่ ผมอยากจะพูดประเด็นนี้สักนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
เราส่งออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ภายใน สามสิบ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์
อืม
แปลว่าราคาข้างในเนี่ย มันราคาในประเทศจะวิ่งตามราคาต่างประเทศ
อ
สมืมติว่าราคาต่างประเทศลงแต่ราคาในประเทศมันไม่ลง
ม
ไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ขายไม่ได้เลย
ค่ะ
เพราะข้างในราคาแพงกว่าข้างนอกคุณจะส่งออกได้ไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหข้างในนี่จะทะลักเลยราคาและยางพาราก็จะต้องตกแน่นอน
อืม
แต่ถ้าต่างประเทศราคามันสูงขึ้นและราคายางในประเทศไม่สูง
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงครับก็จะมีคนเอาส่งออกกันแหลกลานเลยเพราะว่าข้างในราคาต่ำ
ข้างนอกมันราคาสูงกว่าอืมอืม
ก็แย่งกันซื้อ ราคามันก็จะสูงขึ้นตาม
ค่ะ
คราวนี้คุณบอกว่าคุณจะไปทำหมอนยางพารา
ค่ะ
แจกชาวบ้าน
ค่ะ
และมันจะทำให้ยางยางราคามันสูงขึ้นได้ไหม
อืมเราได้ยินมาตลอดอะค่ะอาจารย์ว่ามีความพยายามที่จะดูดซับปริมาณยางพาราในบ้านเราเอาไปใช้ประโยชน์ทำสนามฟุตซอลทำเอ่อผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ใช้ยางพาราในบ้านเราเพื่อที่จะทำให้ราคาของยางพาราของเกษตรกรเนี่ยสูงขึ้นตกลงมันจริงไม่จริงยังไงคะ
มันไม่จริงนะสิ
อืม
มันเป็นเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น ที่คนที่พูดเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเรียนคอร์สแรกของเศรษฐศาสตร์อาจจะได้
ค่ะ
แต่คุณไม่ได้แยกเลยว่าสินค้านี้เป็นสินค้าที่ไปพันกับต่างประเทศทั่วโลกหรือเปล่า เขาเรียกว่าเป็นสินค้าที่เราต้องส่งออกหรือเปล่าเป็น
อ๋อ
export exportable product หรือเปล่า
อ๋อ
คุณต้องดูว่าสินค้านั้นใช้แต่ในประเทศถ้าคุณทำนี้ได้
ค่ะ
นี่ยางพาราคุณส่งออกตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณซื้อให้ตายยังไงก็ตามคุณก็ไม่มีทางได้คุมหมด
อ๋อ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณส่งออก
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าคุณสามารถจะใช้ในประเทศจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนั้นนะคุณทำได้
อืม
แต่ เมื่อคุณทำแค่นี้มันทำไม่ได้หรอกครับ และเราก็สูญเงินเปล่าๆขณะเดียวกันเราบอกว่าเฮ้ยเงินไม่ได้ไปเอามาจากใครไปเอามาจากหวย
อืม ค่ะ อ่าใช่ค่ะอาจารย์
แล้วหวยเอาเงินมาจากใครครับ
หวยก็เอาเงินมาจากเราเรานี่แหละค่ะอาจารย์
<laughs> หวยเนี่ยไปเอามาจากคนจนเป็นส่วนมากด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
และแทนที่จะ เงินถ้าบอกว่าเอ้าไม่ได้ไม่ได้ออกหวยใหม่
ค่ะ
ถ้าออกหวยใหม่ก็ไปเอาเงินเพิ่มมาจากชาวบ้าน
อืม
แต่ถ้าไม่ได้ออกหวยใหม่ไปเอาหวยเก่า ก็แทนที่จะเอาเงินนั้น เข้ากระทรวงการคลังเพื่อที่จะไปใช้เป็นงบประมาณแผ่นดินก็คือไปขโมยงบประมาณแผ่นดินไปดักไว้ต้นทางใช่ไหมครับ
อืม อ๋อมันก็คืองบประมาณแผ่นดินนั่นเอง
เสร็จแล้ว ก็มันก็ใช่ไหมครับ มันก็คืองบประมาณแผ่นดินนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเมื่อคุณซื้อ หมอนยางพาราเขาตั้งไว้หกร้อยบาทแต่มีคนบอกว่าคุณลองเข้าไปดู
ค่ะ ค่ะ
Lazada ไปดูอะไรต่ออะไรตอนนี้เลย
ค่ะ
มันประมาณ สองสามร้อยบาท ตกลงมาจิ้นที่เหลือมันไปไหน
อืม อ
และขืณะเดียวกันให้คุณดูด้วยว่า
ม
เวลาทำหมอนยางพาราถ้าสมมุติว่าหนิงกับผมสองคน
ค่ะ
คุณกับผมเนี่ยไปตั้งบริษัททำหมอนยางพาราเลยรองรับโครงการนี้ของธรรมนัส
ค่ะ
คุณคิดว่าแม้ผมจะได้หกร้อยบาทต่อหมอนต่ออัน ผมจำเป็นต้องซื้อยางพาราน้ำยางพาราในราคาแพงไหมครับ
เขาก็คงจะต้องหายางพาราราคาถูกเพื่อลดต้นทุนให้มากที่สุดนะคะอาจารย์
แน่นอนเงินก็คือเงินคุณกับผมเนี่ยถ้าผมไปตั้งโรงงานทำหมอนผมก็ต้องซื้อราคาตามตลาดเรื่องอะไรผมจะไปซื้อแพงกว่าคนอื่นเขา
อืม
ผมก็อยากจะเก็บส่วนส่วนต่างไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เงินไม่มีใครไม่อยากได้หรอกครับ
โอ้เป็นเรื่องธรรมดาของธุรกิจอืม
ทุกคนก็โลภ ตกลงผมก็กว้านซื้อราคายางตามตลาดที่ผมจะซื้อได้
ค่ะ
อย่างมากผมแถมให้อีกสลึงหนึ่งคนก็วิ่งมาขายผมเยอะแยะแล้ว
อ๋อ
ตกลงจบ คนที่ได้คือใครครับโรงงาน
อืม
คราวนี้สมมุติอ่ะธรรมนัสบอก ต้องบังคับในเจิมศักดิ์เจ้าของโรงงานกับคุณนันทิยาไปซื้อในราคาที่แพง
อืม
คำถามถัดมาซื้อจากเกษตรกรคนไหน ที่แพงกว่าราคาตลาดทั่วไป เกษตรกรคนนั้นคือใครใครจะได้ประโยชน์พรรคพวกหรือเปล่า มันจะไปอีกเรื่องเลยใช่ไหมครับ
อืมใช่ค่ะ
ทำไปทำมาผมจะบอกคุณให้ว่า ความคิดอย่างนี้เป็นความคิดของระบอบทักษิณที่เคยทำมาโดยตลอด
อ๋อ ยังไงคะ
ผมจึงบอกว่าเชื้อระบอบทักษิณมันเข้าไปอยู่ในรัฐบาลประยุทธ์เรียบร้อย
ค่ะ
หนึ่งไปเอาเงินหวยคุณว่าทักษิณใช้เงินหวยไหม
มีไหมคะ
มีไหมล่ะครับ
ค่ะ
<laughs> สอง เอามาซื้อของแจกชาวบ้านชาวบ้านชอบไหมครับ
ชอบสิคะ
สามอ้างว่าจะช่วยชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งที่ปลูกยาง
ค่ะ
และในที่สุดแล้วไปเข้าพ่อค้าเนี่ยคุณเคยได้ยินบ้างไหม
ก็มีได้ยินมาบ้างละค่ะ
และในที่สุดมันไป คิกแบ็กกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนำข้าวมันคล้ายไหม
อืม
มันเป็นเรื่องที่รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงตลาดโดยการไปทำเองซื้อเองไปจัดการเอง แล้วก็เขาก็จะมองว่าโอ้ย รัฐบาลคือนักการเมืองมีแต่ได้กับได้ไม่มีเสียเลย
ค่ะ
ผมเนี่ยสู้กับเขาเรื่องจำนำข้าวเขาก็บอกว่าผมผิดเพราะเขามีแต่ได้ก็ได้ แล้วเป็นไงครับจำนำข้าว
โอ้มหาศาลค่ะ
และถ้ารัฐบาลประยุทธ์ถ้ารัฐบาลประยุทธ์จะทำเหมือนเหมือนกับยิ่งลักษณ์เนี่ย
ค่ะ
ว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองหรือเปล่า
โอ้ <laughs> กลับเข้ามาสู่ฉายา
โดย โดยเทามนัสไหม
อืม
โอ้มันมันช่างตรงกันเป๊ะเลย
อืมอืม
คุณนันทยามผมไม่ได้มีอะไรโกรธแค้นกับเรื่องหมอนยางพาราเลยสักนิดเดียวนะ
ค่ะ
คุณนันทยาเคยเห็นบทความผมที่เขียนเขียนไว้บ้างไหม
ถ้าเรียนจำไม่ผิดเนี่ยอาจารย์อาจารย์เกาะติดนอกจากเรื่องข้าวแล้วเนี่ยเรื่องของยางพาราก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อาจารย์ติดตามเรื่องนี้อยู่นะคะ
ครับ คุณจะคุณรู้เปล่าว่า ตอนที่ผมจบเศรษฐศาสตร์เนี่ยผมจบทางด้านตลาดสินค้าการเกษตร
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นตลาดและราคาสินค้าการเกษตร ไม่ใช่แต่ข้าวกับกับยางพารานะครับเดี๋ยววันหลังคุณก็จะค่อยๆเห็นทีละพืชผลการเกษตรทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
และเมื่อธันวาคมปีที่แล้วผมได้เขียนบทความอะไรที่ เหมือนกับจะดักคอในเรื่องนี้ หรือเหมือนกับจะเตือนอะไรรัฐบาลประยุทธ์คุณลองอ่านให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อืม ค่ะ อาจารย์เขียนไว้เมื่อธันวาคมปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง เพราะว่าพออ่านแล้วเนี่ย มันสามารถเอามาใช้กับการแก้ไขปัญหาราคายางพาราในตอนนี้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ ขออนุญาตอ่านให้คุณผู้ชมฟังเลยกันแล้วกันนะคะ บอกว่าขณะนี้มีคนจำนวนหนึ่งรวมทั้งคนในรัฐบาลและแวดวงการเมืองเข้าใจว่า ถ้าเราเอาน้ำยางพาราไปราดผิวถนนแทนยางมะตอย เอาไปทำยางรถยนต์ หมอนที่นอนและอื่นๆแล้ว ราคายางพาราที่ชาวสวนยางขายได้จะมีราคาสูงขึ้น ซึ่งในขณะนี้คงจะไม่เป็นความจริง ถ้าจะช่วยได้ก็เป็นเพียงน้อยนิด ต่างกับกรณีปาล์มน้ำมัน ถ้าเรานำมาใช้ในประเทศให้มากขึ้น เช่นนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้านำมาทำไบโอดีเซลให้มากขึ้น ราคาปาล์มที่เกษตรกรขายได้จะราคาดีขึ้น กรณีปาล์มน้ำมันนั้นเห็นด้วย เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้น ยางพาราทำถนนอย่างไรก็หนีไม่พ้นกลไกตลาดโลก ยางพาราเป็นสินค้าเกษตรที่เราผลิตเพื่อส่งออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเป็นสินค้าที่เราต้องพึ่งส่งออก ราคายางพาราในประเทศก็ต้องสัมพันธ์กับราคาส่งออกที่ไทยขายได้ในตลาดโลก ปีใดที่ราคายางพาราในตลาดโลกตกต่ำ แต่ราคาในประเทศไม่ตกลงตาม คงจะไม่มีผู้ส่งออกรายใดสามารถซื้อยางในประเทศราคาแพง และขายส่งออกให้กับต่างประเทศในราคาถูกกว่าได้ ราคาน้ำยางในประเทศจึงขึ้นลงตามราคายางที่ซื้อขายกันในต่างประเทศค่ะ จริงอยู่ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ แต่ก็ไม่สามารถกำหนดราคาซื้อขายในตลาดโลกได้ จะมีอิทธิพลได้บ้างก็ไม่มาก ในกรณีที่เราผลิตยางได้น้อยมาก หรือได้มากเป็นพิเศษ เมื่อเราส่งเสริมให้ผู้คนทำถนนลาดยางใช้น้ำยางพาราเป็นส่วนประกอบ ส่งเสริมให้เอกชนผลิตยางล้อรถยนต์ ผลิตที่นอน หมอนหนุน ผู้ผลิตเหล่านี้ เขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องซื้อน้ำยางหรือยางแผ่นในราคาสูงกว่าที่ซื้อขายในตลาดที่ขณะนี้ราคาต่ำอยู่ และมีปริมาณมากมาย ซื้อได้ง่าย หากต้องการรีบซื้อก็เพิ่มราคาให้นิดหน่อยก็สามารถซื้อได้แล้ว น่าคิดว่าโดยปกติ ธุรกิจเอกชนย่อมแสวงหากำไร ลดต้นทุนการผลิตอยู่แล้ว เหตุใดเขาจึงไม่ใช้ยางพาราราดถนน หรือทำที่นอนหมอนมากอย่างที่เราอยากจะเห็น ก็คงเป็นเพราะเขาคิดว่าใช้อย่างอื่นในการผลิตคุ้มค่ากว่า ต้นทุนต่อหน่วยถูกกว่า ดังนั้นการที่รัฐบาลจะมีนโยบายสนับสนุนให้เขาเปลี่ยนวัตถุดิบมาใช้ยางพารา เขาก็ต้องการเงินสนับสนุนหรือประโยชน์อื่นที่สนับสนุน คำถามคือ เขาก็คงจะซื้อน้ำยางในราคาตลาดที่เขาซื้อได้อยู่แล้วเหมือนเดิม สิ่งที่ได้อยู่บ้างก็คือทำให้ยางในสต็อกลดลงบ้าง แต่ก็ไม่มากพอที่จะหยุดการส่งออก ซึ่งราคายางในประเทศก็จะสัมพันธ์กับราคาส่งออกไปตลาดต่างประเทศอยู่ดี ถ้าปริมาณในสต็อกลดลงมากๆก็อาจมีผลกระทบกับก็อาจมีผลกระทบกับราคาตลาดต่างประเทศบ้างแต่ก็ใช่ว่าจะมากนักขนาดเป็นนัยสำคัญที่จะทำให้ราคาน้ำยางในประเทศขยับสูงขึ้นยิ่งถ้ารัฐบาลกลัวว่าเอกชนที่ได้รับการอุดหนุนทางการเงินให้ใช้ยางพาราทำถนนแล้วไม่ซื้อน้ำยางราคาแพงรัฐบาลจะให้หน่วยงานของรัฐซื้อน้ำยางเองก็ให้ระวังจะเหมือนกับการซื้อข้าวราคาแพงของรัฐบาลยิ่งลักษณ์โดยหน่วยงานของรัฐเองเพราะเมื่อไหร่ที่มีสองราคาในตลาดคือราคาที่ซื้อขายทั่วไปกับราคารัฐบาลย่อมจะมีทุจริตและมีคนหาประโยชน์ในความแตกต่างของราคาเสมอ ถ้ารัฐบาลต้องการจะทำนโยบายนี้เพื่อให้ดูว่ารัฐบาลได้ทำอะไรบางอย่างก็ทำไปแต่อย่าหวังมากนักและที่สำคัญอย่าประโคมประชาสัมพันธ์หาเสียงให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นนโยบายที่ถูกต้องจะต้องทำอีกในอนาคตจนประเทศสูญเสียมาแล้วหลายแสนล้านบาทในกรณีจำนำข้าวนะคะและก็อาจารย์ยังบอกอีกว่าไม่อยากจะเอ่ยถึงรัฐบาลขออภัยค่ะไม่อยากจะเอ่ยถึงระบอบทักษิณแต่ก็อดยกตัวอย่างไม่ได้เพราะสมัยรัฐบาลทักษิณก็เคยส่งเสริมการปลูกยางพาราโดยการแจกกล้ายางให้บริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งจัดหากล้ายางจนคนปลูกยางพาราสมัยนั้นน้ำตาตกสมัยนี้แต่เจ้าสัวเฒ่าแก่นักการเมืองคนสำคัญไม่พูดเลยสักคำทางออกของเรื่องยางพาราคงหนีไม่พ้นที่จะใช้เศรษฐกิจพอเพียงคือต้องปลูกพืชหลายอย่างไม่ใช่ปลูกแต่ยางยางยางอย่างเดียวผสมผสานกับพืชอื่นเพื่อกระจายความเสี่ยงโดยเฉพาะไม้ยืนต้นที่มีค่าสูงซึ่งปัจจุบันชาวบ้านปลูกและตัดได้แล้วตามกฎระเบียบใหม่จะสอดคล้องกับสังคมสูงวัยที่อนาคตจะมีสัดส่วนผู้สูงอายุเป็นสัดส่วนจำนวนมากซึ่งจำเป็นจะต้องมีการออมตั้งแต่วัยทำงานโดยหากปลูกไม้ยืนต้นระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีต้นไม้ก็จะโตพอที่จะเป็นบำนาญชีวิตของเกษตรกรได้เพราะต้นไม้ต้นหนึ่งมีมูลค่าหลายหมื่นบาทเรียกว่าเป็นการออมด้วยต้นไม้ของชาวบ้านและถ้าจะให้ยางพาราของไทยสามารถแข่งขันในตลาดโลกต่อไปได้ทิศทางของนโยบายก็จะต้องหันมาศึกษาวิจัยเพื่อลดต้นทุนการผลิตน้ำยางต่อกิโลกรัมให้ได้ยางพาราไทยก็จะได้แข่งขันได้อย่างยั่งยืนไม่ใช่ให้รัฐลดต้นทุนโดยการแจกเงินช่วยต้นทุนการผลิตดังในปัจจุบันค่ะ
ครับ คุณจะเห็นได้ว่าผมเขียนตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
เอ๊ะมันทำไม มันมันทำไมวนเวียนเวียนวนอย่างนี้
มันใช้ได้เลยนะคะในขณะนี้ค่ะ
แสดงว่ารัฐมนตรีเราไม่เคยเรียนรู้อะไรเลยใช่ไหมครับ เราอยากจะเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
เอาละผมก็ฝากคุณไปช่วยตามตามดูต่อแล้วกัน
อืม
คราวนี้ผม